สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot ครับผม แน่นอนนะฮะวันนี้เป็นวันที่เรานัดหมายกันครับผม ว่าจะมาประกาศผลรางวัลครับผม ผู้ที่จะชนะรางวัล Giveaway ก็คือ ห้า FAFNIR ห้า รางวัลนั่นเองครับผมก็คือผู้โชคดีที่จะได้รับ FAFNIR เนี่ยห้าคนนั่นเองครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่า มีใครกันบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาพูดถึงรายละเอียด แล้วก็สรุปกันก่อนนะครับผมว่าช่วงนี้มีอีเวนต์หรือมีกิจกรรมอะไรดีๆบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเรามาดูกิจกรรมตัวนี้เลยครับผม กิจกรรมที่น่าสนใจและกำลังจะจบลงครับผมก็คือกล่องส่งนี่ครับ กล่องสุ่มพิเศษนะ นี่ฮะ กล่องสุ่มพิเศษของเรานั้นกำลังจะหมดแล้วนะครับผมกำลังจะหมดเวลาแล้วนะอีเวนต์นี้กำลังจะผ่านไปครับเหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบชั่วโมงเท่านั้นครับผมตอนนี้ของผมก็อยู่ที่กล่องการันตีเนี่ยทั้งหมด สองกล่องครับผมก็คือกล่องร้อยแล้วก็กล่องร้อยห้าสิบนะที่จ่อที่จะได้รับรางวัลการันตีครับผมอันนี้ก็กำลังจะผ่านไปแล้วนะครับผม เหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบชั่วโมงหรือยี่สิบเอ็ดชั่วโมงนะครับเพราะตอนนี้ยี่สิบชั่วโมงห้าสิบสามนาทีนะครับตอนที่ผมอัดคลิปไว้แล้วก็มินิอีเวนต์นะฮะแน่นอนครับผมก็ยังเป็นการ ลดราคาอ้าวลดราคาหมดไปแล้วฮะนึกว่ายังอยู่นะตอนนี้ลดราคา ของการอัปเกรดหุ่นยนต์ปืนและโมดูลนะได้หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้มินิอีเวนต์นั้นจะเป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะก็ยังไม่มีอะไรฮะ ก็เรียกได้ว่ายังไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับส่วน การทำภารกิจครับผมของระบบปฏิบัติการเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะ ว่าหมดเวลาแล้วหรือยังฮะนี่ครับผมระบบปฏิบัติการ E ก็เหลืออีกยี่สิบชั่วโมงเช่นเดียวกันฮะใครยังทำไม่เสร็จก็ รีบๆได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะไปรับรางวัลของฟรีกันเลยนะก็จะเป็นเหรียญสุ่มต่างๆครับผมซึ่งตอนนี้ผมทำไปเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค นะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นครับเดี๋ยวเรามาเช็คโปรโมชั่นกันนิดหน่อยว่ามีโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจในช่วงนี้บ้างนะครับผมอ่ะ เรื่องทองยังไม่มีอะไรน่าสนใจครับผมณตอนนี้นะ แล้วก็นี่ครับเหรียญสุ่มราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อืมนี่ฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทมีมาให้ สองพัน เหรียญนะครับผม ก็ บอกได้เลยว่าผมเองก็อยากจะเติมอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่สนใจครับเพราะว่าแหม รู้สึกว่ามันจะได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะก็เลยจะยังไม่เติมครับอีเวนต์นี้นะก็จะผลัดไปก่อนครับผม สำหรับการเปิดกล่องสุ่มนะฮะแล้วก็โดยรวม ก็ยังทั่วๆไปนะยังไม่มีอะไรลดแบบว่าแหมน่าประทับใจเท่าไหร่ครับแล้วก็มีเจ้าเลเกอร์ฮะหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับคนที่ชอบสายแมงมุมก็สามารถพิจารณาได้ครับผมนี่จุดเด่นของเราคือวันนี้ฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับผมก็เป็นเจ้าเอเลสครับผม limited แล้วก็ได้ปืนครับผมเป็นปืนเอ่อเรียกได้ว่าล็อกขานะสายล็อกขาครับผม ก็เป็นเพาซ่าแล้วก็เป็นปืนล็อกขาขนาดเล็กฮะ ก็ถือได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันเลยทีเดียวสำหรับราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทของ เอเลสครับผมเป็นตัว limited นะทุกคนโอเค ส่วนโดรนนี่ก็แหมสูงครับอ่ะยังอยู่ฮะเจ้าโดรนผึ้งของเราครับผมเจ้าแวสครับผมแวสหรือเวฟแล้วแต่คนจะอ่านนะผมก็อ่านได้ไม่เก่งเท่าไหร่นะภาษาอังกฤษก็ถือว่าเป็นโดรนสีทองที่ค่อนข้างคุ้มราคาครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม ก็ไม่แพงนะครับบอกได้เลยนะตัวนี้ถือว่าไม่แพงครับเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยจัดมาได้ครับนะ สำหรับโปรโมชั่นก็มีประมาณนี้ครับ โดยรวมโอเคครับผมเอาละครับผมตอนนี้ก็มาถึงจุดที่เรารอคอยฮะ ก็คือการประกาศผลรางวัลครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีห้าท่านครับในการได้รับรางวัล Giveaway ห้า Fafnir ไปลุ้นกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เข้ามาสู่ระบบการสุ่มเป็นที่เรียบร้อยฮะนี่ครับผมคัดแยกผู้ที่ใช้ซ้ำกันออกไปนะครับผมแล้วก็ใช้คำเฉพาะนะครับผมก็คือ วี อาร์ Win คนแรกครับผมมาดูซิว่าเป็นใครฮะ ผู้โชคดีคนแรกครับผมสำหรับวันนี้ครับเพื่อที่จะรับ Fafnir ของเราก็คือโอ้ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือคุณโอ้โหชื่ออ่านยากครับผม คีโอวานนะครับผม ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ K K H I E O W A R N ครับผมชิโอวานนะ จากระบบ Android ครับผมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะเช็ค ไอ ดี นิดนึงนะเพื่อไม่ให้ซ้ำกับครั้งที่แล้วครับผมเพราะว่ากติกาของเรานั้นผู้ที่ได้รับรางวัลครั้งแรกนั้น จะไม่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลครั้งนี้และครั้งถัดไปครับเว้นช่วงสอง สองครั้งนะ โอเคตอนนี้ผมก็เช็คเรียบร้อยแล้วครับผมก็คือ อ่าเขาเนี่ย มีสิทธิ์ได้รับรางวัลครั้งนี้ครับผม โอเคครับเช็คเรียบร้อยไปดูคนที่สองกันเลยฮะว่าจะเป็นใครครับผม ขึ้นมาแล้วฮะ คนที่สองครับผู้โชคดีก็คือคุณยอดครับผม วาย คิว คุณยอด วาย คิว ถ้าผมอ่านผิดยังไงต้องขออภัยนะครับผมทำถูกกฎกติกานะครับเป็นระบบ Android เช่นเดียวกันครับผมอ่า Hashtag ดับเบิลยู อาร์ Win FAFNIR สอง ถูกต้องนะฮะ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาว่าขอบคุณที่อะไรสักอย่างนี่แหละฮะนะก็จบลงไปนะ โอเคฮะสำหรับคนที่สองครับเช็ค ไอ ดี เรียบร้อยไม่ตรงกับครั้งแรกที่แจกเพราะฉะนั้นคุณก็รอรับรางวัลได้เลยนะ นะครับผม สำหรับผู้โชคดีคนที่สองครับขอแสดงความยินดีด้วยฮะ เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ว่าคนต่อไปจะเป็นใครครับสำหรับคนที่สามนะมา จับนะครับผม ยังไงโอ้เรียบร้อยครับได้มาอีกหนึ่งท่านแล้วครับผมสำหรับคนที่สามนะก็คือคุณ เค วาย เอ่อ เค สาม วี ไอ อ่า วี หนึ่ง เอ็น ครับผมแหมผมก็อ่านผิดอ่านถูกนะตื่นเต้นไปด้วยครับระบบ iOS ครับผมอ่าเช็ค ไอ ดี เรียบร้อยก็ไม่ได้ตรงจากครั้งที่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณก็มีสิทธิ์รับรางวัลนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับผมสำหรับผู้ที่ผมจับได้แล้วไม่ได้รับรางวัลเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะ นะครับผมอ่าไปดูผู้โชคดีคนต่อไปครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะใครครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะโอ้โหเลือดชื่อครับอ่านยากมากๆนะคุณ เอ่อหืมดมดมกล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 มแม่กทพฮะ ก็เลยเรียกว่าไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นชื่อหรือยังไงดีฮะเอาเป็นว่าคุณได้รับรางวัลนี้แล้วนะครับผมนอกจากมีเงื่อนไขต่างๆอีกนิดนึงนะ ครับแต่คุณสบายใจได้ทอดหนึ่งแล้วล่ะว่าตอนนี้ผมจับคุณได้แล้วนะครับผมเป็นผู้โชคดีฮะ สำหรับรางวัลนี้นะได้รับ FAFNIR ครับผม เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดกันท้ายคลิปอีกทีฮะ ไอ ดี ไม่ตรงกับครั้งแรกนะครับผม ก็มีสิทธิ์ไปแล้วครับมาดูคนต่อไปฮะ ว่าจะเป็นใครมีชื่อคุณก๊อตขึ้นมาครับสองเที่ยว แต่พอสุ่มเรียบร้อยเนี่ยมาตกอยู่ที่คุณอารัสห่วงครับผม คุณอารัสห่วงเนี่ย แม่ ไม่รู้ว่าคนไทยหรือเปล่าครับผมแต่คุณได้ครับ โอเคฮะ สำหรับการแจกรางวัลนั้นก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมเช็ค ไอ ดี แล้วเนี่ยไม่ได้ซ้ำกับครั้งแรกเลยสักคนเดียวนะฮะแต่เพื่อนๆเนี่ยที่ได้รับการสุ่มเนี่ยอาจจะไม่ได้รับรางวัลมีอยู่แค่อีกหนึ่งกรณีครับผมเนื่องจากคุณอาจจะได้รับรางวัลจากช่องอื่นๆมาด้วยนะครับผมในครั้งเดียวกันหมายถึงว่า รายการแจก FAFNIR เนี่ยคุณอาจจะลงไว้ที่หลายๆช่องและหลาย ไอ ดี นะครับ หรือ ไอ ดี เดียวกันหลายช่องก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณได้รางวัลจากช่องผมหรือช่องอื่นมาแล้วเนี่ย คุณก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับผมซึ่งตรงนี้ผมไม่สามารถเช็คได้ว่าคุณนั้นได้รับรางวัลจากช่องอื่นแล้วหรือยังทาง จี เอ็ม จะเป็นคนเช็คนะฮะนั่นคือสิ่งผิดนั่นคือสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณไม่ได้รับรางวัลนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้รับจากช่องไหนเลยแล้วมารับจากช่องผมเนี่ยรับรองว่าคุณได้รางวัลแน่นอนนะฮะ นะครับก็คงต้องเข้าใจนะเพราะว่าของรางวัลทั้งหมดเนี่ย ในรายการแตกในรายการแจกแต่ละครั้งเนี่ย เขาจะส่งรางวัลไปที่เดียวกันนะฮะถ้าคุณได้จากช่องอื่นแล้วเนี่ยแล้วคุณมาดวงดีได้จากช่องผมอีกเนี่ยทาง จี เอ็ม จะคัดแยกคุณออกนะครับผมเพื่อให้ได้รับรางวัลเนี่ยเพียงหนึ่งเดียว สำหรับหนึ่งรายการครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีครับผมสำหรับทั้งห้าท่านนะที่ได้รับรางวัลครับเห็นรายชื่อกันแล้วก็รอได้เลยฮะรางวัลก็จะเข้าไปที่ ไอ ดี ของคุณภายในเจ็ดถึงสิบสี่วันครับหรือสองอาทิตย์นั่นเอง อ่าก็เรียบร้อยครับสำหรับการแจกของผมนะ ก็ เอาไว้รอครับผมสำหรับการแจกครั้งต่อไปว่าจะเป็นอะไรนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับผมแม่ใช้เวลาพอสมควรบ๊ายบายสวัสดีครับผมหลับฝันดีสำหรับผู้ที่รับรางวัลครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ